สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้พวกเราจะมาแสดงวิสัยทัศน์ทางเศรษฐศาสตร์ในหัวข้อ เศรษฐกิจแพลตฟอร์ม และนวัตกรรม กับการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ ดิฉันนางสาวสุทธิกานต์ ชีวสุทธิ์
ดิฉันนางสาววันวิสา โชติสนธ์
และดิฉันนางสาว Kanyamas Surasaing ค่ะ
นับตั้งแต่การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ ได้ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของผู้คนเป็นอย่างมาก และหนึ่งในนั้นก็คือ การปรับตัวทางด้านเศรษฐกิจ นำไปสู่การสร้างเศรษฐกิจแบบใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือเศรษฐกิจแพลตฟอร์ม เป็นกิจกรรมเศรษฐกิจรูปแบบใหม่นะคะ ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะ โดยการนำเอาเทคโนโลยีนะคะ เข้ามาเป็นตัวช่วย เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาข้อจำกัดทางการตลาดแบบเดิมๆนะคะ โดยเศรษฐกิจแพลตฟอร์มนี้นะคะ ได้ตอบสนองความต้องการของผู้คนเป็นอย่างมากเลยค่ะ จากเศรษฐกิจแพลตฟอร์มนี้นะคะ ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคเป็นอย่างมาก เพราะว่าเข้าถึงได้ง่าย รวดเร็ว และสะดวก เศรษฐกิจแพลตฟอร์มที่เราจะเห็นแพลตฟอร์มออนไลน์บนออนไลน์ใช่ไหมคะ อย่างเช่น Alibaba Amazon Shopee และ Lazada เป็นต้นค่ะ
ปัจจัยที่กระตุ้นการเพิ่มขึ้นของเศรษฐกิจแพลตฟอร์มนะคะ คือการพัฒนานวัตกรรมทางด้านธุรกิจต่อตัวสินค้า เป็นธุรกิจเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น รถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ค่ะ นวัตกรรม หรือ innovation หมายถึงการใช้องค์ความรู้เพื่อสร้างสิ่งใหม่ หรือพัฒนาสิ่งเดิมอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีของ Solow Swan Growth Model ที่กล่าวไว้ว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและนวัตกรรม เป็นปัจจัยสำคัญในการเติบโตของเศรษฐกิจในระยะยาวค่ะ ข้อดีของการพัฒนาเศรษฐกิจแพลตฟอร์มนะคะ หนึ่ง ตอบสนองต่อผู้ผลิตและผู้บริโภคในรูปแบบของการตลาด สอง ช่วยลดต้นทุนในการใช้ทรัพยากร สาม การมีส่วนร่วม สี่ การสร้างรายได้และโอกาสแก่ผู้ประกอบการค่ะ ส่วนข้อเสียของการพัฒนาเศรษฐกิจแพลตฟอร์มนะคะ หนึ่ง มาตรการการให้การบริการ สอง คุณธรรม จรรยาบรรณ และมาตรการความปลอดภัยค่ะ
ด้านการพัฒนานวัตกรรมทางด้านเศรษฐกิจนะคะ มีข้อดีคือมีการผลิตสินค้าและบริการ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ในยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดีค่ะ แต่ก็ยังมีข้อเสียนะคะทำให้เกิดการสิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติ เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบสินค้าให้เท่าทันกระแส อาจจะทำให้เกิดปัญหาด้านการขาดแคลนและปัญหาสิ่งแวดล้อมตามมาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเป้าหมายการพัฒนาเศรษฐกิจแบบยั่งยืนนะคะ ก็คือ หนึ่ง มีการนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ สอง มีการส่งเสริมคุณธรรมในด้านธุรกิจ สาม มีการส่งเสริมพัฒนาความรู้ด้านเทคโนโลยีให้แก่ประชาชน สี่ มีการพัฒนานวัตกรรม ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ และ ห้า นะคะ มีการดำเนินบริหารจัดการตามหลักเศรษฐกิจแบบหมุนเวียนค่ะ ก็จะทำให้สังคมของเรานะคะกลายเป็นสังคมแห่งนวัตกรรม ที่สามารถสร้างมูลค่าและเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันด้านเศรษฐกิจ เพื่อพัฒนาไปสู่ความมั่นคงสืบไปค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งสำหรับการแสดงวิสัยทัศน์ของพวกเรานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ